สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อๆ พี่น้อง ทั้งช่องบ่าวเดียฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เอามาท่านแม่พี่น้องค่ะ มาใส่ใจท่านแม่พี่น้องค่ะ โพสต์ปริศนาแบบนี้มันสิแปลว่าหยัง ผู้ใดมีข้อมูล ผู้ใดมีความหมายแปลมาดู แม่ไปนั่งเบิ่งแล้วก็แปลบ่ออกค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านลาวโพสต์นี่ออกมา ไผเป็นหยัง เป็นแนวใด หมายถึงไผ ไผไปเติบตงเติบโต ไผเป็นหยังนั่นล่ะพี่น้องค่ะ มาท่านแม่ มาใส่ใจท่านแม่ นั่นล่ะค่ะ สืบจากโพสต์พี่น้อง สืบจากโพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วมีการโพสต์ โพสต์นั่นโพสต์นี่ก็เข้าใจอยู่นั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ แต่บางโพสต์นี่มันก็น่าใส่ใจอยู่นะ ว่าในการโพสต์นี่มีเจตนาอะไร มีอะไรเป็นเลสไนหรือเปล่าในการโพสต์ของผู้ใหญ่บ้านนี่ อ้าว รอบนี้ก็พามาใส่ใจอีกรอบหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านลาวมีการโพสต์มาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นโพสต์ว่า แต่ว่ากันสิเป็นไผอะไรอย่างไรก็เดี๋ยวเขียนมาใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตอนนี้ก็โพสต์ออกมาปริศนา บ่ฮู้ว่าหมายถึงไผจังซั่นก็แล้วกัน ถ้าถามมาดามหน่อยว่ามันจะมีอะไรที่ยืดเยื้อหรือไม่ก็มีอะไรที่สามารถที่ตีแผ่ได้ไหม จับจุดได้ไหม จับจุดได้ค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามันจะเกิดอีหยัง เป็นอีหยัง เป็นประเด็น เป็นอะไรอย่างไร มันก็น่าใส่ใจอยู่นะ ผู้ใหญ่บ้านลาวโพสต์ออกมาบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นมีการโพสต์บอกว่า เจ้าของกิจการ คนที่แบกทุกอย่าง นั่นคือเหตุผลว่าทำไม แล้วก็ในวงเล็บในคำถามว่า พนักงานที่ไม่ใช่ในคำพูดนั่นน่ะนะคะพี่น้องขา แล้วก็บอกว่าพวกเขาจึงให้ไป วงเล็บคำพูดอีกว่า เติบโตที่อื่น นั่นแหละค่ะพี่น้องขา ฟังไว้เด้อ ฟังไว้เด้อจ้า อีหล่าบักหล่า คุณพี่คุณน้อง เอ๊ะ มันปริศนา เพิ่นโพสต์ออกมาสี่ห้าบรรทัดแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องขา แต่เอ๊ะ มันจะตีความหมายว่าอย่างไร ใครล่ะที่บอกว่าพนักงานที่ไม่ใช่ ใครล่ะที่บอกว่าพวกเขาจึงให้ไปเติบโตที่อื่น เอ๊ะ มันน่าปริศนา มันน่าสนใจ มันน่าใส่ใจ ขาเผือกขาใส่ใจทั้งหลายนี่ก็เริ่มทำงานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันแปลถึงใครอะไรอย่างไร เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านลาวมีการโพสต์ออกมาแบบนี้ โพสต์ออกมาแบบนี้น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับใคร เป็นปริศนา มีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า ถือว่าเป็นปริศนาอยู่นะพี่น้องนะ ว่าเหตุการณ์แบบนี้หมายถึงใครอะไรอย่างไร ในการโพสต์ขาใส่ใจ เจ้าของกิจการคือคนที่แบกทุกอย่าง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพนักงานที่ไม่ใช่ พนักงานที่ไม่ใช่เด้อพี่น้อง เพิ่นเขียนว่าในคำเครื่องหมายคำพูดนั่นนะ แล้วก็เขียนต่อว่า พวกเขาจึงให้ไป แล้วก็เครื่องหมายคำพูดอีกรอบหนึ่งก็คือเติบโตที่อื่น นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ฟังไว้เด้อจ้า อีหล่าบักหล่า คุณพี่คุณน้อง เพิ่นว่าน่ะแหมพี่น้อง หมายถึงไผล่ะ หมายถึงแนวใด โพสต์ออกมาแบบนี้ คนใส่ใจมันก็ถือว่าติดตามนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ใจทันทีทันใด โอ้ย คันบ่ได้คำตอบแล้วก็ปวดหัวเมื่อเก่า คือเป็นสิไข้สิหนาวนี่ล่ะ ของมาดามหน่อยนี่ล่ะนะพี่น้อง พนักงานที่ไม่ใช่ เพิ่นว่าเหตุผลว่าทำไมก็คือพนักงานที่ไม่ใช่ แล้วก็ต่อมาบอกว่าพวกเขาจึงให้ไปเติบโตที่อื่น เอ้า แปลว่าหยัง เอ๊ะ มันแปลว่าไผ เอ๊ะ สิแปลไปแนวใดวะพี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นขึ้นหัวข้อว่า เจ้าของกิจการคือคนที่แบกทุกอย่าง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพนักงานที่ไม่ใช่ พวกเขาจึงให้ไปเติบโตที่อื่น พวกเขา ถ้ามันบ่แม่น ให้ไปเติบโตหม่องอื่น ฟังไว้เด้อจ้า อีหล่าบักหล่า คุณพี่คุณน้อง เหตุผลก็คือ มันทำไม เหตุผลทำไมถึงพนักงานที่ไม่ใช่ พวกเขาจึงให้ไปหม่องอื่นนั่นล่ะ ความหมายเติบโตที่อื่น เอา มันเป็นปริศนาอยู่เด้พี่น้อง ผู้ใดคิดอีหยังเว้าสู่กันฟัง มาดามหน่อยเองได้เห็นโพสต์แล้วก็คิดจนหัวสิแตกพุ้นล่ะ เจ้าของกิจการคือคนที่แบกทุกอย่าง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพนักงานที่ไม่ใช่ เหตุผลว่าทำไมพนักงานที่ไม่ใช่ พวกเขาจึงให้ไปเติบโตที่อื่น มันมีอะไรเป็นเลสไนหรือเปล่าคะ มีไผเป็นหยังพ่อใหญ่บ้าน มีไผเป็นหยัง มาใส่ใจแต่แม่พี่น้อง เอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง ไผมีข้อมูล ไผมีอะไรก็ตามติดตามนั่นแหละค่ะพี่น้อง ว่าการใส่ใจ มันจะสามารถที่จะขยายผลได้ไหม ว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งซี้ก็แล้วกัน รอขยายผล แต่ถ้าถามว่ามาดามจะคิดยังไง เป็นปริศนาน่าติดตามนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ฟังจนจบ สวัสดีค่ะ